สวัสดีครับ วันนี้ผมตีใหญ่ใน พี วัน นะครับอาอยู่กับตัวจอ Android DZ เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง นะครับผมวันนี้ผมจะ มาบอกวิธีการตั้งวันที่และเวลานะครับผมก็ ซึ่งสามารถเข้าได้สองวิธีนะครับผมก็ เข้าได้จากตั้งค่าข้างหน้านี้นะครับผม แตะเข้าไปนะครับแล้วเราก็ไปกดตรงที่ ตั้งค่า Android นะครับ แล้วก็ กดเข้าไปที่ การตั้งค่า Android นะก็จะขึ้นเป็น หน้าตั้งค่า แบบนี้มาให้นะครับผมแล้วเราก็ เลื่อนไปหาที่แบบตั้งค่าวันที่และเวลานะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือเรา ปัดข้างบนลงมานะครับเราจะเจอ ตัวตั้งค่าตรงนี้นะครับซึ่งตัวนี้เราจะสามารถกดแล้วก็เข้าไปหน้าตั้งของมันได้โดยได้ตรงโดยตรงเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปตั้งเวลากันนะครับผม ก็เข้าไปนะครับ ตอนนี้ครับเราก็จะตั้งเวลาไม่ได้นะครับเพราะว่า ช่องของมันยังเป็นสีแบบจางๆอยู่นะครับ เราก็ไปกดตรงนี้นะครับผม ให้เราปิดไว้นะครับเราจะสามารถตั้งได้นะครับ อ่ามันก็จะขึ้นมานะครับผมก็จะสามารถ ตั้งวันที่นะครับ ก็วันนี้เป็น วันที่ เป็นปีสองพันยี่สิบนะครับ ก็สองพันยี่สิบ เดือนพฤษภาคมนะครับวันที่ สองนะครับ ก็กดตกลงนะครับผม ส่วนเวลาแล้วก็กดตรงนี้นะครับก็สามารถหมุนหา เวลาแล้วก็ นาทีได้นะครับก็กดตกลงนะครับ ส่วนเขตเวลานะครับอของเรานะฮะมัน ตั้งอยู่แล้วนะครับว่าเป็นบวกเจ็ดนะครับผมหรือถ้ามันไม่ได้เป็นบวกเจ็ดเราก็สามารถมันตั้งเป็นบวกเจ็ดได้นะครับ ก็เป็น อันนี้คือรูปแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าจะทำเป็น แบบไม่ใช่ก็ได้นะครับแล้วก็กดปิดตรงนี้นะครับผมกดเปิดปิดตรงนี้นะครับ ก็เป็น วิธีการ ตั้งเวลาแบบง่ายๆนะครับผมก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ